น้องผู้กันอยู่ไหนคะ วันนี้น้องผู้กันไปไหนเนี่ย อ้าวน้องผู้กันมาแล้ว
ขอทานแบบนึงนะคะ มาแล้วค่ะ แบบแรกนะคะจะค่ะครัวไทย
ไป ยังไม่มีเตาแก๊สเลยค่ะ
ใช่ค่ะนี่ก็คือน้ำ
จะไงต่อคะ
และนี่ก็คือครัวไทย มีก้อนหินด้วย
อ่ะรีวิวสวนอ่ะ มีต้นอะไรอ่ะ
อันนี้ต้นผักชีฝรั่ง
อันไหนคะเริ่มจากผักชีฝรั่งอะค่ะ
แล้วก็ต้นพริก
ต้นพริก
แล้วก็ต้นไหน
พลู
ฟู
อ่ะ
เหรอ
อืม อันนี้ต้นเดฟ
ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นต้นใบเตย
อืมใบเตย
อันนี้ต้น
ต้นอะไรไม่รู้อ่ะ
ต้องถามคุณพ่อ อันนี้ต้น หยิบมาดูใบสะระแหน่ชัวร์ป้าใบสะระแหน่อันผู้ด่างผู้ด่าง ผู้ด่างคุณแม่ทำเองนะไม่ค่อยสวยเลย ก็เดฟนั่นแหละลูกอันนั้นหนวดฤาษี แล้วไงต่อคะ เราก็จะมารีวิวก้อนหินตรงนี้นะคะ อ่ะก้อนหินค่ะ นี่ค่ะ ใครเป็นคนทำคะเนี่ยหนูค่ะเอาหนู
หนูทำแล้วทั้งสวนเนี้ยใครเป็นคนจัดให้หนูคะ
หนูทำค่ะ
<laughs> คุณพ่ออีกลูก ส่วนอันนี้ใครทำคะ อันนี้คุณพ่อซ้อมมือทำรอเตาแก๊สใช่
อันนี้ก็คือพ่อหนูทำค่ะเพราะพ่อหนูออกเหล็กเก่งมาก
วันวันคุณพ่อไม่ทำงานนะคุณพ่อชอบงาน DIY
อันนี้ก็คือแก๊สนะคะ
อืม
แก๊สนะแล้วก็จะมีเครื่องปรุงไว้
อือหืออย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือครัวในบ้านของเรานะคะ
ครัวในบ้านหูรกมากเลยไม่อยากจะถ่ายเลยอ่ะครัวในบ้านรกมาก จานที่ซื้อมาจากซุปเปอร์แวร์ อ่ะค่ะเดี๋ยวเรามารีวิวจานซุปเปอร์แวร์ไหม
โอเค
จริงๆมัน ไปไหนตอนไหนแล้วน้องผู้กันปิดไฟให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ทำไง
เดี๋ยวลืมปิดค่ะคุณพ่อบ่นเลย ตรงนั้นก็มีไอ้นี่อีก ต้นไม้เห็นไหม
ใช่ค่ะตรงนี้มันสวยมากเลยผมชอบขนาดที่คุณพ่อทำมาก
อืม
สวยจริงเลยค่ะ
ช่างมั่วใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
คุณพ่อชอบความเป็นส่วนตัวแล้วก็เลยลองทำเองใช่ไหมเผื่อแบบคุณพ่อบอกว่า ให้พ่อมาช่วยทำให้หน่อยใช่ไหม
ค่ะทุกคนหนูลืมไปเลยค่ะไอ้ตรงหน้าบ้านนะคะมันจะมีประตูใช่ไหมคะหนูยังมีประตูตรงนี้ด้วยค่ะ
อืมนั่นแหละเวลาผู้กันดื้อแม่ก็เขี่ยออกตรงนั้นพอดีเลย ใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะ
อื ม
แล้วก็หนูจะมารีวิวขวด นี่นะคะตู้เสื้อผ้าหนู
ตู้เสื้อผ้าอะไรเครื่องซักผ้า
ชื่อของ
เปิดได้หรอ ไม่มีอะไรอะ
มันก็จะมีแบบว่าอันนี้ก็จะมีก็จะเป็นต้นไม้ที่แบบข้างบน
เฟิร์นข้าหลวงเฟิร์นข้าหลวงคือโดนแดดไม่ได้โดนแดดไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียว
คือคุณพ่อหนูไม่รดน้ำเลย
รดลูกคุณแม่รดถ้ามันไม่รดมันจะไม่มีน้ำขัง
อันนี้ก็คือแบบของข้างบนนะของข้างบนบ้าน
อ่ะอันนี้เริ่มจากภูด่าง
กูด่า
เพื่อนผู้กันสัตว์เลี้ยงผู้กัน
กูด่า
กิ้งกือ
เย้ยบ้านเรา
คือมันต้นไม้เยอะมากจะไปเก็บให้มันสะอาดกริ๊กอ่ะมันทำไม่ได้หรอก
ค่ะ คือบ้าน คือหนูอ่ะเยอะมากนะทางคกก็มีค่ะ
นี่ค่ะ คือไอ้พวกเฟิร์นตระกูลเฟิร์นเนี่ยอยู่แดดได้น่าจะเป็นเฟิร์นใบมะขามนี่ขนาดเฟิร์นใบมะขามนะ
นี่ค่ะทุกคนคะหนูจะบอกตอนกลางคืนนะคะไอ้ตรงเนี้ยมันจะถ้าเปิดไอ้ตรงหลังบ้านเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะสวยมากค่ะเพราะไอ้ตรงนั้นมันเป็นไฟบอกนะคะ
อืมไปดูตรงนู้นกันดีกว่าค่ะ
นี่คือจักรยานของนะคะ อันนี้คือจริงๆจักรยานพ่อนะคะแล้วก็มีที่นั่งอยู่ตรงนี้อันนี้ก็คือจักรยานคุณแม่ที่มีไฟฉาย
เก่าแล้ว
ใช่คือของหนูแต่ก่อนเด็กๆนะต้องให้ปู่ย่าหรือพ่อแม่นะต้องปั่นนะคะ
ตั้งแต่ผู้กันนั่งข้างหน้าแล้วตอนเนี้ยก็นั่งย้ายมานั่งข้างหลังปัจจุบัน น่าจะนั่งไม่ได้แล้วลูก
ปั่นสามล้อแล้วก็คือต้องปั่น อันนี้ก็คือรถหนูนะคะที่แบบเวลาขี่เร็วๆนะคะจะมีไฟแล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ อ่ะขึ้นรถพาไปชมบ่อปลาหน่อย นี่นะคะปลาซึ่งชอบมีคางคกอยู่ในนี้ค่ะ มีหอยเต็มเลย นะคะแล้วก็มีสวนผักซึ่งตอนนี้คือแบบน้องผู้กันจัดเองจริงๆมันน่ารักมากเลยนะถ้าเราเข้าใจจัดแต่ไอ้ตรงพวกมอสพวกเนี้ยมัน ต้องชุ่มๆอ่ะเราดูแลไม่เป็นอ่ะส่วนไอ้ใบนี้ใบอะไรไม่รู้ มันโตเร็วมากเลยระวังคางคกนะคางคกมันชอบมาแอบนี่อันนี้เจ๊งไปแล้วแต่ไม่เป็นไรเราแค่ดินออกแล้วเราก็ปลูกเป็นพวก กระบองเพชรก็ได้อันนี้สวยมากอันนี้หัวใจเศรษฐีส่วนอันนั้นก็มีบัวไปดูบ่อนู้นไหมอันนี้โกศลรอว่างค่อยจัดการรู้สึกไม่โอเค ขับรถมีไฟเปล่า นักเดินทางรีวิวบ้านอะ รีวิวบ้าน อันนี้มีดอกบัวออกมาแล้ว เรียกว่าก็คลาสสิกดีนะเวลาตะไคร่น้ำมันขึ้นอะถ้าเอามอสมาแปะมันจะสวยใช่ไหมปลาสอดของหนูมาแล้วมันทองอีกแล้วน่ะมีลูกปลาด้วยสรุปคือปลาสอดออกลูกได้น้อยกว่าปลาหางนกยูงมากแต่เขาบอกว่าปลาสอดมันชอบคลอดลูก ใช่ไหมน้อง ที่เห็นเป็นกระจกนี่คือยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะยังไม่ว่างเลยทุกคนคะหนูมีอะไรจะบอกค่ะเนื่องจากว่าคุณทำสีใช่ไหมคะ เพิ่มออกซิเจนให้ปลา
นี่ก็คือต้นเฟิร์นอยู่ข้างบนจริงๆนะคะหนูมีหมอกด้วยค่ะเป็นหมอกแบบพุ่งออกมา
ต้นพะยุงไม่รู้ว่าโดน หนอนโดนเพี้ยหรือว่ามันผัดใบ อันนี้เป็นดอกชมจันทร์
ใช่
กินแล้วระบายมากใช่ไหมขับถ่ายดีมาก
ใช่ค่ะแต่ก่อนเด็กๆนะชุด
อืม แล้วก็มีปีบต้นปีบ
ทุกคนคะคือหมอนหนูไม่ออกลูกค่ะแต่ใบดีมาก
หม่อนมันน่าจะออกตอน ตอนหน้าหนาวหรือเปล่าพลูด่าง ทุกจุดที่เห็นนี้คือคุณแม่ไม่มีเวลาเก็บนะคะ แค่กวาดใบไม้ประจำวันก็หมดเวลาแล้ว
คือคุณแม่ชอบต้นไม้พลูด่างมาก
ชอบทุกต้นแล้วค่ะลูกให้มันเลี้ยงง่าย
อันนี้ลีลาวดีที่ไม่ยอมออกดอกเลย
ๆวันนี้ขอลาเพื่อนๆดีกว่านะคะ
ยังค่ะ
เอายังอีกเหรอ
ขอรีวิวก่อน อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่ตื่น
ตื่น
สาย
เดี๋ยวมารีวิวฉบับหน้าได้ไหมคะ
ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบน่ารักมากเลย
โอเค
แบบ
งั้นอ่ะพูดกันพูดแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวมาต่อ EP 2นะคะ
ตอนนี้นะคะ หนูขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้ถ้าสนุกนะคะ หนูจะรีวิว EP 2ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ